สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นค่ะ ขนาดแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ แล้วก็มีน้ำสตรอเบอรี่ติ่งฟง แล้วก็ตัวโยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาตินะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ สตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ ใช้ประมาณ อ่า สี่ลูกนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าลูกเล็กหน่อยก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกสักลูกหนึ่งก็ได้ค่ะ สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามแมคโครโลตัสบิ๊กซีก็มีนะคะ สำหรับราคาขายนะคะ ป้าขายอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ซึ่งต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทนะคะ เพื่อนๆลองคำนวณดูนะ ถ้าเรามีค่าเช่าที่ค่าน้ำค่าไฟค่าแรง ลองคำนวณแล้วก็บวกเข้าไปนะคะว่าขายราคานี้โอเคไหมเนาะ อ่า เดี๋ยวป้าใส่ไปที่ ห้า ลูกนะคะ พอดีมีลูกเล็กๆด้วยนะ เดี๋ยวต่อมาเราตามด้วย อ่า น้ำติ่งฟงค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ต่อมาตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ใช้ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต่อมาเป็นน้ำเปล่าค่ะ ใช้ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ปลายช้อนชานะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ จากนั้นเราเตรียมน้ำแข็งเลยนะคะ ที่ปูนแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ นำน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่เราผสมไว้นะ ลงโถปั่นแล้วก็ปั่นให้เขาเนียนละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเครื่องปั่นนะคะ ป้าแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเวลาปั่นแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เป็นสมูทตี้หน่อยนะคะ ไม่เป็นเกล็ดหยาบๆนะคะ ก็ดูน่าทานด้วยนะ สมูทตี้ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมโยเกิร์ตค่ะ ใส่รองก้นแก้วไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สองสาม ช้อนชาเนาะ เราจะใช้ไม่หมดถ้วยนะคะ เราใช้แค่ครึ่งถ้วยเนาะ ที่เหลือเราก็เอาไว้ใช้ครั้งต่อไปค่ะ อ่า ตามด้วยสมูทตี้ที่เราปั่นนะ ก็ประมาณเกือบๆเต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวโยเกิร์ตเข้าไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราตามด้วยโยเกิร์ต อีกสักชั้นหนึ่งนะคะ อ่า ก็โรยไป ตรงขอบๆหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ เทสมูทตี้ที่เหลือใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแก้วนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ